ผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวพิกุลทองอันใหม่ ผู้รับผิดชอบโครงการ จัดประสบการณ์การเรียนการสอนแบบจิตปัญญา สำหรับเด็กปฐมวัย พร้อมด้วยนายเสกสรรอุไรแข พนักงานธุรการ ลงพื้นที่ติดตามประเมินผลการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย และติดตามสอบถามความพึงพอใจต่อการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัยจากผู้ปกครอง ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลกระสัง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลบัวทอง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักวิชาการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ ได้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น โดยมีสถาบันอุดมศึกษาเป็นพี่เลี้ยง แบ่งเป็นวันที่ สาม กรกฎาคม กิจกรรมทักษะอาชีพ การทำเชือกกล้วย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ณ โรงเรียนบ้านหนองขวาง วันที่ หก กรกฎาคม กิจกรรม ยกระดับสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ณ โรงเรียนบ้านหนองขวาง วันที่ แปด กรกฎาคม กิจกรรม ค่ายพัฒนาทักษะอาชีพ ทำปลาส้ม ณ โรงเรียนบ้านสะบัว และกิจกรรม ค่ายพัฒนาทักษะอาชีพ การสานเชือกกล้วย ณ โรงเรียนมัธยมพรสำราญ วันที่ เก้า กรกฎาคม กิจกรรมยกระดับคุณภาพผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนักเรียนร่วมกับนานาชาติ พี ไอ เอส เอ การรู้เรื่องการอ่าน ณ โรงเรียนมัธยมพรสำราญ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม กิจกรรมค่ายพัฒนาทักษะอาชีพ การทำน้ำพริกนรก การทำเครปเย็น การทำขนมดอกบัว ณ โรงเรียนบ้านคูบัว วันที่ สิบหก กรกฎาคม กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ณ โรงเรียนบ้านคูบัว วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม กิจกรรมค่ายพัฒนาทักษะการทำขนมไทยทองม้วน ณ โรงเรียนบ้านบุตาวง และวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม กิจกรรมทักษะอาชีพการทำผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร ณ โรงเรียนบ้านหนองค่าย วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.สุภาวดี อิสนพงศ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ พร้อมคณะ เข้าร่วมอบรมโครงการระบบสารสนเทศเพื่อการศึกษาของสถาบันวิทยาลัยชุมชนผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการสังคมพหุวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ โดยนายนิรันดร์อ่อนพันธ์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ พร้อมด้วยคณะ เดินทางไปราชการเพื่อจัดกิจกรรมฝึกอบรม การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ ในกิจกรรมย่อยการทำขนมพื้นถิ่นวัฒนธรรมไทยเขมร อาทิ ขนมดอกบัวขนมเทียน เป็นต้น ณ ศาลาบ้านโคกกี่ ตำบลสะเดา อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ นำโดย ดอกเตอร์สุภาวดี อิสนพงศ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ นายนิรันดร์อ่อนพันธ์ รองผู้อำนวยการ ดอกเตอร์กฤษณียาสังขจันทรานนท์ รองผู้อำนวยการ พร้อมคณะ เดินทางไปราชการเพื่อเยี่ยมชมงานเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ ณ ที ซี ดี ซี ขอนแก่น ย่านสร้างสรรค์โคลัมโบ โรงแรมพูลแมน ขอนแก่น วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการขับเคลื่อนหน่วยพัฒนาธุรกิจวิทยาลัยชุมชน จัดโดยคณะทำงานขับเคลื่อนหน่วยพัฒนาธุรกิจวิทยาลัยชุมชน จากสถาบันวิทยาลัยชุมชน โดยมีบุคลากรวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว วิทยาลัยชุมชนตราด และวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์เข้าร่วมประชุม ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด สิบห้าถึงสิบหก สิบแปด และ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมสูงวัย ดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการ เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมสูงวัย โดยแบ่งเป็นวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ แปด กรกฎาคม กิจกรรมอบรมการย้อมเส้นใยด้วยสีธรรมชาติ ณ กลุ่มทอผ้าบ้านกระชายน้อย ตำบลปราสาท อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคม กิจกรรมอบรมการแปรรูปสมุนไพร ยาดมสมุนไพร ยาหม่อง พิมเสนน้ำ ณ เทศบาลตำบลสองชั้น อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม กิจกรรมอบรมการแปรรูปสมุนไพร ณ เทศบาลตำบลบัวทอง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ และวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม กิจกรรมอบรมการแปรรูปอาหารทำเค้กกล้วยหอม กล้วยเบรกแตก และไข่หงส์ไส้หวานและไส้เค็ม ณ โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลสองชั้น อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาสำนักงานสีเขียว Green Office โดยสถาบันวิทยาลัยชุมชน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และในวันเดียวกัน วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการวิชาการ ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ช่วยศาสตราจารย์น้อยสุปิงคลัต ประธานสภาวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ นางสาวจารุภาแซ่ฮ่อ หัวหน้างานหน่วยจัดการศึกษา และคณะบุคลากร ออกพื้นที่เพื่อตรวจประเมินความพร้อมในการจัดตั้งหน่วยจัดการศึกษา โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย ณ โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย ตำบลระแงง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.สุภาวดี อิสนพงศ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ และ ดร.กฤษณียา สังขจันทรานนท์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมปรินซ์พาเลซ กรุงเทพ โดยมีนายเจริญชัยวงศ์จินดา ผู้อำนวยการสถาบันวิทยาลัยชุมชน เป็นประธานเปิดงานและมอบนโยบาย การประชุมครั้งนี้เป็นเวทีสำคัญที่เปิดโอกาสให้ผู้บริหารสถาบันวิทยาลัยชุมชน และรองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนทั้ง ยี่สิบ แห่ง ได้พบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การทำงาน ความท้าทายที่เกิดขึ้น รวมทั้งมีการนำเสนอผลงานเชิงประจักษ์ของแต่ละวิทยาลัยชุมชน พร้อมทั้งปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ ที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิทยาลัยชุมชนในอนาคตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ ร่วมพิธีประสาทอนุปริญญาบัตร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยชุมชนยโสธร โดยในพิธีได้รับเกียรติจากพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุข องคมนตรีเป็นประธานในพิธี นายชาญชัย สอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร กล่าวต้อนรับ ดอกเตอร์คุณวงศ์อนันต์ ประธานสภากรรมการวิทยาลัยชุมชนยโสธร กล่าวรายงาน และดอกเตอร์ชูชาติแก้วนอก ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยโสธร บุคลากรวิทยาลัยชุมชนยโสธร ให้การต้อนรับ ณ ห้องประชุมทับทิมสยาม โรงแรมเดอะกรีนพาร์คแกรนด์ยโสธร และในวันเดียวกัน งานหลักสูตรประกาศนียบัตรและสัมฤทธิบัตร ได้จัดกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการ การวิพากษ์หลักสูตรสัมฤทธิบัตรวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ หลักสูตรการจัดการธุรกิจเพาะเลี้ยงปลานิลมาตรฐานคุณภาพสูงในบ่อดิน และวางแผนการเปิดหลักสูตรดังกล่าวในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านระบบซูม และณห้องประชุมวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ มีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ดอกเตอร์อนันต์ ภู่สิทธิกุล ประธานมูลนิธิคลังสมองสหกรณ์ไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุริยัน ทันกิจจานุกิจ คณบดีคณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สิทธิชัย อัธโชติ ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตสกลนคร นางสาวนุจรีบุญมี ประธานวิสาหกิจชุมชนปลานิล แปลงใหญ่ ตำบลท่าข้าม จังหวัดชลบุรี ผู้บริหารและบุคลากรวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรบุรีรัมย์ ประมงจังหวัดบุรีรัมย์ เกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ และตัวแทนภาครัฐที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ ได้ดำเนินโครงการจัดการความรู้เพื่อเสริมสร้างความสุขและความเข้มแข็งของชุมชน ครั้งที่ เก้า อบรมการทำปุ๋ยหมักชีวภาพด้วยจุลินทรีย์ เพื่อลดต้นทุนด้านการเกษตร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาบ้านหนองม่วงใต้ หมู่ สิบห้า ตำบลทะเมนชัย อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ ดำเนินกิจกรรมนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมไหว้ครูปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หน่วยจัดการศึกษาโรงเรียนมงกฎเพชรพิทยา และหน่วยจัดการศึกษาโรงเรียนกระสังพิทยาคม วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานหลักสูตรพัฒนาทักษะและเสริมสร้างประสบการณ์ด้านอาชีพและด้านคุณภาพชีวิต ดำเนินการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรฝึกอบรม รายวิชาเทคนิคการพูดในชุมชน จำนวน สามสิบ ชั่วโมง โดยนายลีนวัฒน์ วาลีประโคน เป็นอาจารย์ผู้สอน ณ ศาลากลางบ้านสวายสอ ตำบลสแกโพรง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างทักษะเทคนิคการพูดให้แก่ชุมชนบ้านสวายสอ ในการนำไปใช้ประโยชน์การพูดให้สามารถพูดดึงดูดนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมและเรียนรู้ฐานต่างๆของกิจกรรมในชุมชนบ้านสวายสอ และในวันเดียวกันนี้ วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ โดยนายภัทรวัฒน์วรเศรษฐากูล ได้ดำเนินโครงการแหล่งเรียนรู้การทำก้อนเห็ดนางฟ้าภูฐาน ณ บ้านกะนัง ตำบลปราสาท อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกฤษรินทร์มูลดี ลงพื้นที่ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชากรกลุ่มเปราะบาง ยากจน ผู้ด้อยโอกาส และมีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจหรือสังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ และอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจำรูญ สิกขินารัม พร้อมคณะ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งเสริมการเกษตรบริษัท พี ดี ไอ Trading จำกัด ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการยื่นขอรับรองมาตรฐานแหล่งผลิต จี เอ พี และมาตรฐานแหล่งพืชอินทรีย์ ของสมาชิกเกษตรกรที่จะทำสัญญาซื้อขายกับทางบริษัท พี ดี ไอ Trading จำกัด ภายใต้โครงการส่งเสริมกระบวนการผลิตเกษตรปลอดภัยสู่มาตรฐานณกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ทฤษฎีพ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า รัชกาลที่ สิบ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ และกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านทุ่งมน ตำบลเมืองยาง อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานหลักสูตรสัมฤทธิบัตรได้จัดกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำร่างคู่มือการปลูกพริกมาตรฐาน จี เอ พี ณ ห้องประชุมไร่เพื่อนคุณ ตำบลประโคนชัย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ได้จัดทำร่างคู่มือการปลูกพริกตามมาตรฐาน จี เอ พี สำหรับใช้เป็นแนวทางให้แก่ผู้เรียนหลักสูตรสัมฤทธิบัตรการจัดการธุรกิจผลิตภัณฑ์พริกคุณภาพ ในการผลิตพริกที่ปลอดภัย และได้คุณภาพตรงตามความต้องการของตลาดปลอดภัย โดยการประชุมได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานเครือข่ายอาทิ ศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรบุรีรัมย์ สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ ไร่เพื่อนคุณ สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินโนนสุวรรณจำกัด กลุ่มตลาดนัดสีเขียวจังหวัดบุรีรัมย์ และกลุ่มผู้เรียนหลักสูตรสัมฤทธิบัตร โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ร่วมจัดทำร่างคู่มือได้แก่ นางรัตยาพวงแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรบุรีรัมย์ นายสงวนเพียยาเกษตรกรผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกพริก จี เอ พี บ้านหนองหัวช้าง อำเภอลำปลายมาศ ซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์ปลูกพริกเพื่อการส่งออก นอกจากการจัดทำร่างคู่มือแล้ว ที่ประชุมยังได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ อภิปรายปัญหาอุปสรรคในการผลิตพริก และเสนอแนะแนวทางแก้ไขเพื่อยกระดับคุณภาพพริกของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ให้สามารถแข่งขันได้อย่างยั่งยืน วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนปลูกผักปลอดสารบ้านโนนสวรรค์ ดำเนินโครงการท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์บ้านโนนสวรรค์ โดยมีนางสาวนีอุตรวิเชียร หัวหน้าโครงการ จัดกิจกรรมเปิดหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์บ้านโนนสวรรค์ และได้รับเกียรติจากนายบดินทร์ เดชอรัญ นายอำเภอบ้านด่าน เป็นประธานในพิธีเปิด ดร.สุภาวดี อิสนพงศ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์กล่าวรายงาน ซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการบุคลากรวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ และกลุ่มเกษตรกรจากโครงการของวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์เข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งร้อย คน ณ วิสาหกิจชุมชนปลูกผักปลอดสารบ้านโนนสวรรค์ ตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมเวิร์กช็อปฐานการเรียนรู้ต่างๆ ประกอบด้วย ฐานเพาะต้นอ่อนทานตะวัน ฐานเพาะต้นกล้า ฐานทำปุ๋ยหมักเงินล้าน ฐานทำน้ำหมักอินทรีย์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมผักสวยด้วยมือเรา และกิจกรรมถือกระเช้าเข้าสวน และมีสินค้าเกษตรอินทรีย์จากชุมชนบ้านโนนสวรรค์และชุมชนเครือข่ายจากบ้านสวายสองให้ช็อปอีกมากมาย วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ ร่วมพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โดยมีนายปิยะปิจนำ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธาน และมีหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการตลอดจนประชาชนชาวบุรีรัมย์ ร่วมพิธีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ ดำเนินโครงการแหล่งเรียนรู้และนวัตกรรมเพื่อชุมชน ในกิจกรรมการอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรในพื้นที่ ในการดูแลโรงเรือนอัจฉริยะด้วยระบบ ไอ โอ ที โดยนายภัทรวัฒน์วรเศรษฐากูล เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ณ วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ และวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.กฤษณียาสังขจันทรานนท์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ พร้อมด้วยบุคลากร ประชุมหารือแนวทางในกิจกรรม พัฒนากระบวนการแก้ไขการออกกลางคันของนักศึกษาหลักสูตรอนุปริญญาวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ ณ ห้องประชุมชั้นสอง วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์